บอลผวา Liverpool ผงาดแชมป์ Liverpool เต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกถูกสกายเบตร้านเดิมพันถูกกฎหมายของอังกฤษหั่นราคาจ่ายลงแบบฮวบฮาบหลังจบเกมที่พวกเขาบุกไปชนะแมนซิตี้ 2-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อัตราต่อรองการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของสกายเบต1-12 แทง 12 จ่าย 1 ไม่รวมทุน สล็อตชี้การนอนเป็นเรื่องสำคัญที่พาหงส์บินสูงอยู่ในเวลานี้ นายใหญ่ชาวดัตช์และทีมงานของเขาได้เปลี่ยนแปลงส่วนต่างๆของการเตรียมตัวก่อนการแข่งขันโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเกมในบ้าน สล็อตกล่าวว่าผมไม่รู้มากนักเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่เจ้าหน้าที่คนอื่นๆก็รู้เช่นกัน พวกเขาบอกว่าการนอนหลับเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการฟื้นฟูร่างกาย นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราจึงพบกันตอน 10:15 น.แทนที่จะเป็น 9:15 น.มันทำให้พวกเขานอนหลับได้มากขึ้นอีกนิดหน่อย ภายใต้การนำของเจอร์เก้นคล็อปนักเตะนอนในโรงแรมก่อนการแข่งขันในบ้าน เจมี่คาราเกอร์ชมการเล่นของโดมินิกโซบอสไลคาราเกอร์กล่าวว่าการเล่นของโซบอสไลในเกมนี้เป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากโดยเฉพาะการแอสซิสต์ให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์ทำประตูเปิดเกมคาราเกอร์ยังชื่นชมการเล่นของทีม Liverpool ที่สามารถควบคุมเกมได้ดีและทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่สามารถทำประตูได้ คาราเกอร์ได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์สัญญาของเวอร์จิลฟานไดค์โดยคาราเกอร์เชื่อว่าฟานไดจะต่อสัญญากับ Liverpool ในไม่ช้าหลังจากที่ฟานไดได้แสดงฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมในเกมที่ Liverpool ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-0 คาราเกอร์กล่าวว่าฟานไดเป็นผู้เล่นที่สำคัญมากสำหรับ Liverpool และผมเชื่อว่าเขาจะต่อสัญญาในไม่ช้านี้ เป๊ปรับเรือห่างชั้นจากหงส์เยอะ เป๊ปยอมรับว่าตอนนี้ทีมของตนเป็นรอง Liverpool เยอะหลังล่าสุดเพิ่งแพ้อีกฝ่าย 0-2 คาบ้านในเกมวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตอนนี้เราห่างชั้นจากพวกเขาเยอะมากๆเราต้องมารอดูกันว่าอนาคตมันจะดีขึ้นหรือเปล่า แน่นอนว่าในช่วงหลายฤดูกาลก่อนหน้านี้เราทำได้ดี แต่ตอนนี้เราเทียบพวกเขาไม่ติด เรารู้ถึงเรื่องนั้นดีอย่างไรก็ตามวันนี้เราก็เล่นกันด้วยแนวทางที่ดีและด้วยบุคลิกที่ยอดเยี่ยม เป๊ปโดนถามด้วยว่า Liverpool คือทีมที่จะเป็นแชมป์ในบั้นปลายหรือเปล่าแต่เขาไม่ได้ตอบแบบชัดเจน โดยบอกเพียงว่าพวกเขามีแต้มมากกว่าอาร์เซนอลกี่แต้มกันละพวกเขาแพ้ไปแล้วกี่นัดกัน คีนยกหงแชมป์ รอยคีนได้กล่าวถึง Liverpool หลังจากที่พวกเขาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-0 โดยคีนเชื่อว่าการแข่งขันพรีเมียร์ลีก ในฤดูกาลนี้จบลงแล้ว และไม่มีทีมใดสามารถหยุด Liverpool ได้คีนกล่าวว่ามันจบแล้วไม่มีใครสามารถหยุด Liverpool ได้นั่นเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่คีนยังชื่นชมฟอร์มการเล่นของโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเชื่อว่าการที่สัญญาของซาลาห์กำลังจะหมดลงทำให้เขามีแรงจูงใจในการเล่นมากขึ้น แกรี่เนวิลได้ยก Man of the Match ให้กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์สำหรับการทำประตูและแอสซิสต์ในเกมที่ Liverpool ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-0 ซาลาห์ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเล่นเกมรับและช่วยทีมในช่วงท้ายเกมเนวิลกล่าวว่าซาลาห์เป็นผู้เล่นที่มีความสามารถระดับสูงและอยู่ในช่วงเวลาที่ดี โดมินิกโซบอสไลได้ตอบกลับเสียงเชียร์ของแฟนบอล Liverpool ที่ร้องเพลงว่า เราจะชนะลีกหลังจากที่ Liverpool ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-0 โซบอสไลกล่าวว่าเขาไม่ได้ยินเสียงเชียร์ของแฟนบอลเพราะเขาเหนื่อยมากและเน้นย้ำถึงความสำคัญของการมุ่งเน้นไปที่เกมถัดไปกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในช่วงกลางสัปดาห์ ควันหลงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาอาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลได้ยอมรับว่าการแข่งขันเพื่อคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนั้นไม่อยู่ในมือของเขาอีกต่อไปอาร์เตต้าแสดงความผิดหวังและความโกรธที่ทีมไม่สามารถทำผลงานได้ตามมาตรฐานที่ต้องการความพ่ายแพ้ครั้งนี้ทำให้อาร์เซนอลตามหลัง Liverpool ถึง 8 คะแนนและ 11 คะแนนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อีกข่าวน่าสนใจสเตฟานบาเซติสที่ถูกยืมใช้งานจนจบฤดูกาลโดยลาสพันมาสโมสรในศึกลาลิกาสเปนยืมใช้งานจนจบฤดูกาลได้แสดงฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมในเกมที่ลาสพันมาสพบกับบาร์เซโลนาซึ่งทำให้เขาได้รับการยกย่องจากแฟนบอลและผู้เชี่ยวชาญซึ่งทำให้เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่น่าจับตามองในอนาคต บาเซติชยังมีโอกาสในการเป็นนักเตะอนาคตกับ Liverpool แต่เขาจำเป็นต้องพิสูจน์ว่าเขาสามารถรักษาความฟิตและเล่นได้อย่างสม่ำเสมอสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาต้องได้รับโอกาสการลงสนามอย่างต่อเนื่อง ซึ่งใน 3 นัดหลังจากที่ลงเล่นให้ทีมลาสพันมาสเขาได้ลงสนามรวม 251 นาทีหลังจากที่ลงเล่นเป็นครั้งแรก 24 นาทีในนัดที่เจอกับ คิโรนา หากเขาสามารถเอาชนะปัญหาอาการบาดเจ็บและแสดงฟอร์มดีได้อย่างต่อเนื่อง ในการยืมตัวครั้งนี้อาร์เน่ สล็อตจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องให้ความสำคัญกับเขาโดยเฉพาะเมื่อไรอันกราเวนเบิร์ดดูเหนื่อยล้าในระยะหลังซึ่งบาเซติสอาจช่วยให้เฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปประหยัดเงินในการซื้อนักเตะใหม่ มีรายงานจากทีบีออฟฟุตบอลว่าเรอัลมาดริดได้แสดงความสนใจในการเซ็นสัญญากับทั้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์และเวอร์จิล ฟานไดในช่วงซัมเมอร์นี้ การที่เรอัลมาดริดสนใจในตัวของอเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์และฟานไดนั้นเป็นเพราะพวกเขาต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับของทีม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะในตำแหน่งกองหลังของทีมในช่วงที่ผ่านมา